คุณบิดเบือนข่าวประเสริฐอยู่ไหม ชื่อเล่นของพระกิตติคุณก็คือพระคุณโอเคเหมือนกับชื่อเล่นที่เรียกสั้นลงโอเค อย่างเช่นคนที่ชื่อสุชาติชื่อเล่นอาจจะชื่อชาติชื่อเล่นของพระกิตติคุณซึ่งแปลว่าข่าวประเสริฐคือพระคุณ คุณบิดเบือนข่าวประเสริฐอยู่ไหมวันนี้เราจะมาดูกันในกิจการบทที่ยี่สิบข้อสามสิบ สามสิบสองและข้อยี่สิบสี่ สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ ทีละข้อโอเค เราอยู่ในช่วงของการที่เรารู้ว่าถ้าจะครอบครองแบบกษัตริย์เป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ เราจะต้องเข้าใจข่าวประเสริฐแท้โอเคให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องครับ เปาโลพูดโอเคในพระธรรมกิจการเนี่ย ในขณะที่เขากำลังจะไปที่อื่น เขาลาพูดง่ายๆเขาลาโอเคในข้อสามสิบเขาบอกว่าเปาโลบอกว่าและจะมีบางคนในหมู่พวกท่าน ออกมาบิดเบือนความจริง พี่น้องเห็นไหมครับในตรงนี้มีคำว่าบิดเบือนความจริง ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเป็นต้องรู้คือเมื่อมีการบิดเบือนเกิดขึ้นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ มันจะเป็นคนที่ จากพวกเราเองครับคือพวกคริสเตียนพี่น้องจำได้ไหม จำไว้นะว่าเมื่อมีการบิดเบือนเนี่ยมันจะมาจากพวกเราเองพวกคริสเตียน นี่เป็นสาเหตุที่ในกาลาเทียบทที่สองข้อสี่เนี่ยเปาโลพูดว่าพี่น้องจอมปลอมฉะนั้นเราต้องระวังเพราะการบิดเบือน ความจริงที่ว่าจะมาจากคริสเตียนเองต่อไปข้อสองเนี่ยใช้คำว่าบิดเบือนซึ่งชัดเจนอยู่แล้วก็คือแปลว่ามีการบิดให้ออกไปจาก ของจริงโอเค แล้วก็ให้ผมย้ำอีกเหมือนเดิมก็คือยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดบอกว่าธรรมบัญญัติมาทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงเห็นยัง มาทางพระเยซูคริสต์นั่นหมายถึง <laughs> หมายถึงธรรมบัญญัติไม่ใช่พระคุณธรรมบัญญัติไม่ใช่ความจริง ผมไม่ได้หมายถึงธรรมบัญญัติเป็นเรื่องโกหกแต่ธรรมบัญญัติเป็นแค่เงา แล้วเราจะเป็นต้องระวังเรื่องนี้ให้ผมบอกและเฉลยไปก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเมื่อมีการบิดเบือนความจริงที่ว่าเนี่ยก็คือจะบิดเบือนข่าวประเสริฐนั่นแหละครับ แล้วสาเหตุของการบิดเบือนข่าวประเสริฐจริงๆก็คือการยัดธรรมบัญญัติลงไปเพราะอะไร เพราะว่าพระคุณแปลว่าการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรพูดง่ายๆคือได้ฟรีเลย อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะบางคนที่บอกว่าเออเรื่องคุณเป็นเรื่อง hyper grace ให้ผมบอกพระคุณไม่ใช่ hyper grace พระคุณคือ highest grace ก็คือพระคุณล้วนๆพระเจ้าให้เราเปล่าๆเลยมนุษย์ไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะได้แล้วไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะรักษาไว้ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำก็คือรับเอาในความเชื่อและมีความเชื่อต่อไปแค่นั้น ฉะนั้นคำสอนที่บิดเบือนโอเคให้ผมบอกเลยเป็นคำสอนบิดเบือนและเป็นสิ่งที่เปาโลต่อสู้ก็คือคำสอนที่บอกว่าเชื่อพระเยซูคริสต์โดยพระคุณแต่หลังจากนั้นให้กลับไปที่ธรรมบัญญัติเปาโลด่าเลยครับว่าพวกนั้นเป็นพี่น้องจอมปลอม และเปาโลพูดอย่างชัดเจนว่านั่นไม่ใช่ความจริงของข่าวประเสริฐ ความจริงของข่าวประเสริฐก็คือ เรารอดโดยความเชื่อและดำเนินชีวิตในความรอดต่อไปการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ก็ล้วนแต่เกิดจากความเชื่อและไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการเล่นชู้ฝ่ายวิญญาณ และเมื่อผมพูดอย่างนี้ผมหมายถึงการกลับไปที่ธรรมบัญญัติเพื่อจะไปดูว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้โอเคสิ่งต่างๆเหล่านั้นล้วนผิดครับพี่น้องที่รักให้เราดูต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าเพื่อชักชวนสาวกให้หลงตามพวกเขาไปพี่น้องเห็นยัง เมื่อมีการบิดเบือนนั้นมันจะเกิดขึ้นจาก หมู่พี่น้องคริสเตียนเองครับหลังจากนั้น โอเคเขาก็จะชักชวนคนอื่นให้หลงตามเขาไปฟังนะอย่างที่เราเรียนกันมาแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเขาพูดโกหก เพราะว่าคนเหล่านี้ที่ชวนคนอื่นให้หลงตามเขาไปเห็นคำว่าหลงตามเขาไปไหมแปลว่าออกไปจากทางที่ถูกต้อง คนเหล่านี้ล้วนถูกหลอกโดยมารมาอีกทีหนึ่ง พี่น้องที่รักเรามีศัตรูที่เจ้าเล่ห์และนี่เป็นสาเหตุที่เราต้องฉลาดกว่ามันแต่ไม่ต้องกลัวพระเยซูคริสต์เป็นเป็นปัญญาของเราครับอ่านพระคำของพระเจ้าเปิดใจของคุณดูพระคำที่สำคัญก็คืออย่าคิดถึงสิ่งที่คนอื่นสอนคุณแต่ดูจากพระคำเป็นหลักและในที่สุดคุณจะจำเริญขึ้นให้ผมสรุปจุดแรกก่อนพี่น้องเห็นครับเห็นไหมครับว่าเมื่อมีการบิดเบือนความจริงนั้นมันจะเกิดขึ้นจากหมู่พี่น้องคริสเตียนเองแล้วมันจะเป็นการบิดเบือนครับ เห็นไหมพี่น้องก็จะเห็นว่าการโกหกโดยที่พูดพูดพูดโกหกทั้งหมดมันจับง่ายแต่บิดเบือนความจริงก็คือจริงบ้างเท็จบ้างจริงบ้างเท็จบ้างและนี่เป็นสิ่งที่มารทำมาตลอดนี่เป็นอุบายหลักของมันอย่างที่ผมบอกแล้วก็เพราะเหตุนี้จะมีหลายคนที่หลงตามก็คือหลงผิดฉะนั้นจงระวังในเรื่องนี้ต่อไปข้อสามสิบสองครับ เมื่อเปาโลพูดนั้นอยู่ในข้อสามสิบถัดออกมาอีกสองข้อดูบริบทนะ บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับพระวจนะแห่งพระคุณของพระองค์พี่น้องเห็นยังในที่สุดแล้วเปาโลพูดว่าเขาฝากพวกพี่น้องที่อ่าเนี่ยพี่น้องที่มาฟังเนี่ย ซึ่งน่าจะหมายถึงพี่น้องที่เอเฟซัสแหละโอเคบอกว่าผมจะถ้าผมจำผิดขอโทษแต่ก็คือเป็นพี่น้องแหละบอกว่าผมฝากคุณไว้กับพระเจ้าและกับพระวจนะแห่งพระคุณของพระองค์พี่น้องเห็นยัง เปาโลฝากไว้กับพระเจ้า แล้วก็วางระดับพระวจนะแห่งพระคุณไว้ระดับเดียวกันกับพระเจ้า อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะเปาโลบอกว่าผมฝากคุณไว้กับพระเจ้าและกับพระวจนะแห่งพระคุณเนี่ยเห็นปะผมบอกแล้วทุกครั้งโอเคเมื่อ เมื่อเปาโลเขียนรวมทั้ง บางคนที่ไม่ใช่เปาโลแหละเวลาเขียนถึงเรื่องการบิดเบือน โอเคคำสอนเท็จคำสอนบิดเบือนพระกิตติคุณเทียมเนี่ยจะมาพร้อมกับคำว่าพระคุณครับจะมีพระคุณอยู่ในบริบทตลอดอย่างเช่นตอนนี้พูดถึงพระวจนะแห่งพระคุณ ข้อสรุปคือ ข้อสรุปก็คือว่าการบิดเบือนความจริงหรือการบิดเบือนข่าวประเสริฐหรือคำสอนเท็จ ก็คือการบิดเบือนพระคุณ เพราะว่าโดยความเป็นจริงแล้วข่าวประเสริฐจริงๆคือพระคุณอย่างที่ผมบอก โอเคชื่อจริงพระกิตติคุณชื่อเล่น พระคุณครับ โอเคจงเข้าใจความจริงข้อนี้คือ ถามว่าข่าวประเสริฐคืออะไรก็คือการที่เราได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรพระเยซูได้ทำให้หมดแล้วโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นสิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องทำก็คือรับเอาโดยความเชื่อแล้วสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นทั้งก่อนและหลังก็คือเราไม่ไปที่ธรรมบัญญัติทั้งก่อนและหลังครับคำสอนใดๆก็ตามที่บอกว่าเชื่อพระเจ้าและให้กลับไปที่ธรรมบัญญัตินั่นคือคำสอนเท็จนั่นเป็นการล่วงประเวณีนั่นเป็นสิ่งที่ต้องกลับใจนั่นเป็นการที่ทำให้คนอื่นหลงหายจงกลับใจใหม่ในนามพระเยซูคริสต์โอเค พี่น้องที่รักครับฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วในที่นี้ความจริงที่เปาโลว่าในข้อที่สามสิบคืออะไรก็คือพระวจนะแห่งพระคุณนั่นแหละครับ โอเคความจริงที่ว่าคือพระวจนะแห่งพระคุณดูต่อไปบอกว่าอันนี้น่าน่าสนใจมากบอกว่าซึ่ง สามารถก่อสร้างพวกท่านขึ้นได้ และพวกท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนพี่น้องเห็นยัง บางคนที่เข้าใจว่าเดี๋ยวผมดูต่อไปนะก็คือดูดูข้อยี่สิบสี่ก็เลยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาบอกว่าคือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระเจ้าพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ เป็นเรื่องข่าวเป็นเรื่องของพระคุณคือข่าวประเสริฐครับโอเค ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับข้อสามสิบสองทั้งหมดอยู่ในกิจการบทที่ยี่สิบอยู่ในบริบทเดียวกันฉะนั้นแปลว่า แปลว่าจริงๆแล้วพี่น้องเห็นยังเมื่อมีการบิดเบือนความจริงที่ว่าเนี่ยมันคือการบิดเบือนพระวจนะหรือการบิดเบือนข่าวประเสริฐเออไว้ว่างๆผมจะสอนชัดเจนกว่านี้แต่สิ่งนี้ที่พี่น้องต้องเห็นแล้วคือเห็นหรือยังครับว่าพระวจนะที่เขาว่านั้นหมายถึงข่าวประเสริฐ พี่น้องยัง แล้วดูดีๆนะถามว่าพระวจนะแห่งพระคุณหรือข่าวประเสริฐเนี่ยซึ่งเป็นความจริงที่ในที่สุดต้องรักษาไว้และห้ามถูกบิดเบือนเนี่ยมีผลยังไงพระคัมภีร์บอกแล้วครับสาสามารถก่อสร้างพวกท่านขึ้นได้เห็นยัง ฉะนั้นพวกเราที่เข้าใจว่าข่าวประเสริฐมีไว้เพื่อประกาศอย่างเดียวคุณเข้าใจผิดครับ ในตอนนี้บอกชัดเจนว่าข่าวประเสริฐสามารถก่อสร้างเห็นยังก็คือ สร้างเราอะเสริมสร้างให้เราจำเริญขึ้นเห็นยัง เห็นป่ะครับแล้วบอกด้วยว่าให้พวกท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนแปลว่า ธรรมิกชนทุกคนก็คือคนชอบธรรมก็คือคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยทุกคนมีมรดกหมดเลยครับ แล้วสิ่งที่จะทำให้เรามีมรดกคือ คือพระวจนะแห่งพระคุณหรือข่าวประเสริฐสรุปก็คือ ข่าวประเสริฐเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อประกาศข่าวเพื่อเพื่อเอาไว้ประกาศกับคนที่ไม่เชื่อครับแต่ต้องมีไว้สอนผู้เชื่อด้วยเพราะว่ามีผลของการก่อสร้างขึ้นพูดง่ายๆคือจำเริญเติบโตขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ในฝ่ายวิญญาณนะฝ่ายวิญญาณสมบูรณ์แต่ในจิตใจครับในกระบวนการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจในการมีความเชื่อที่ดีขึ้นในพฤติกรรมต่างๆล้วนแต่ต้องพึ่งข่าวประเสริฐฉะนั้นพี่เห็นพี่น้องเห็นยัง พี่น้องตอบได้ไหมว่าทำไมคริสตจักรยุคแรกทั้งๆที่ ยังไม่ได้มีพระคัมภีร์พระคัมภีร์ใหม่ยังไม่ได้ถูกเขียนทั้งหมดพูดง่ายๆบางคนไม่มีเลย ทำไมพวกเขาจำเริญขึ้นใช่แล้วครับเพราะพวกเขาจะเข้าใจข่าวประเสริฐ พี่น้องเห็นยังว่าทำไมบางทีบางที่เปาโลไปแค่ไม่กี่วันอาจจะอาทิตย์เดียวแต่พวกเขายังรักษาความเชื่อ แล้วก็ไม่หลงหายใช่แล้วครับเป็นเพราะข่าวประเสริฐ พี่น้องเห็นยังข่าวประเสริฐเนี่ยคือหัวใจของพระวจนะครับแล้วจริงๆแล้วพี่น้องจะสามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมเมื่อ ที แอล ออสบอร์นไลฮาร์ดวองเก้คนที่ไปประกาศที่ต่างๆที่นั่นถึงเกิดผลมากเพราะพวกเขาประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระคุณข่าวประเสริฐแท้ครับ แล้วโดยสิ่งนี้พูดง่ายๆคือต่อให้ผู้เชื่อไม่มีพระคัมภีร์เลย แต่เขาเข้าใจข่าวประเสริฐจริงๆเขาจะจำเริญขึ้นครับเห็นยังและในที่สุดแล้วเขาเนี่ยก็จะมีมรดกด้วยกันฟังดีๆนะฟังดีๆ มรดกนะครับไม่ใช่บำเหน็จ พี่น้องเข้าใจไหมครับมรดกคืออะไรมรดกคือสิ่งที่ทายาทได้เห็นยังแล้วมรดกได้เมื่อไหร่ มรดกได้เมื่อ บางคนตายครับพี่น้องก็ได้ถ้าเราตายเนี่ยเราไม่ได้มรดกลูกของเราหลานของเราไม่ได้มรดกฉะนั้นเมื่อพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนก็คือสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ครับ โอเคและทำให้เราเป็นทำให้เราเป็นทายาทอย่างที่ว่าในพระคัมภีร์โรมในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่สี่โรมบทที่แปด แต่พี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้บอกให้ท่านมีมรดกแปลว่าคุณได้แล้วครับแต่การที่คุณจะมีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการที่คุณเข้าใจข่าวประเสริฐ และนี่เป็นสาเหตุถ้าคุณจะเข้าใจนะทำไมมารซาตานโจมตีเรื่อง prosperity gospel หรือข่าวประเสริฐแห่งพระคุณเพราะข่าวประเสริฐแห่งพระคุณเป็นข่าวประเสริฐแท้ครับ แล้วถ้าใครก็ตามเข้าใจจริงๆใคร่ครวญจริงๆเขาจะจำเริญเขาจะเติบโตและจะโตเร็วมากและในที่สุดแล้วสิ่งที่เป็นของเขาคือมรดกจะไหลออกมาในชีวิตพี่น้องเห็นยังและให้รู้ไว้ว่าจริงๆสิ่งนี้เป็นของธรรมิกชนซึ่งหมายถึงผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อพูดถึงธรรมิกชนธรรมิกชนไม่ได้หมายถึงการที่เราเป็นคนดีด้วยตัวเองครับแต่การที่เกิดขึ้นจากการที่เราเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเห็นยังโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งโรมบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าบอกว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อความบาปของเราและเป็นขึ้นเพื่อความชอบธรรมของเราพูดง่ายๆคือพระเยซูเป็นขึ้นเพื่อเราเป็นคนชอบธรรมฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นให้ผมบอกเราอีกทีหนึ่ง ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดเราต้องไม่ผสมโอเคข่าวประเสริฐนี้แหละคือความจริงที่ต้องยึด แล้วพี่น้องจะต้องคิดใคร่ครวญถ้าพี่น้องเข้าใจข่าวประเสริฐจริงๆพี่น้องจะจำเริญครับ และพี่น้องจะเติบโตครับแล้วมรดกจะไหลออกมาจากชีวิตและจะเป็นคำพยานที่มีประสิทธิภาพแล้วมันจะตอบคำถามหลายเรื่องที่ผมบอกทำไมคริสตจักรยุคแรกจำเริญขึ้น ทำไมคนที่เอ่อที่ไม่มีพระคัมภีร์ทั้งเล่มเวลาไปประกาศมันมักจะเกิดผลดีฟังนะครับ มารซาตานเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ้าเล่ห์ครับ มันได้เข้ามาบิดเบือนเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มีฤทธิ์จริงๆคือข่าวประเสริฐครับส่วนพันธสัญญาเดิมไม่มีฤทธิ์มีแต่ความตาย ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังมันได้เข้ามาแล้วก็หลอกโดยการเอาผสมเข้าไปด้วยกันหลังจากนั้นคริสเตียนก็ง่อยอย่างที่เราเห็นครับไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลยแล้วก็มีศาสนศาสตร์กระจอกขยะบอกว่าพระเจ้าเลิกทำมันหมดยุคแล้วมีพระคัมภีร์ให้ผมบอกไม่จริงครับ พระเจ้าไม่ได้เลิกทำแต่ ความเชื่อแบบผสมและบิดเบือน โอเคข่าวประเสริฐทำให้ฤทธิ์เดชไม่ไหลออกมาเพราะว่ามีฤทธิ์เดชในข่าวประเสริฐเท่านั้นผมอยากจะย้ำร้อยครั้งแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆโอเคดูต่อไป ข้อยี่สิบสี่ คือการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมกำลังบอกคือความจริงที่ว่าเนี่ยที่บางคนจะออกมาบิดเบือนเนี่ยก็คือพระวจนะ แห่งพระคุณและพระวจนะแห่งพระคุณก็คือข่าวประเสริฐครับ พี่น้องเห็นยังให้ผมบอกเลยก็คือ เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งเชื่อพระเจ้านะและเขาไม่รู้อะไรเลยแต่เขารู้แค่ข่าวประเสริฐแห่งพระคุณและรู้จริงๆนะไม่บิดเบือนเลยนะโอ้โหชีวิตของเขาจะจำเริญขึ้นครับเขาจะเติบโตขึ้นครับและเขาจะมีมรดกที่เป็นของเขาอยู่แล้วในโลกฝ่ายวิญญาณเนี่ยไหลออกมาพี่น้องก็ไม่ลืมนะว่าจริงๆแล้วเอเฟซัสบทที่สามข้อหนึ่งบทที่หนึ่งข้อสามบอกอยู่แล้วว่า เราได้รับโอเคเราได้พระเราได้รับพระพรทุกประการในสวรรคสถานก็คือทั้งหมดเป็นของเราเรียบร้อยฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นให้ผมสรุปนะครับพี่น้องจะสามารถครอบครองเป็นกษัตริย์มีชีวิตที่เกิดผลได้พี่น้องต้องเข้าใจข่าวประเสริฐแท้ครับแล้วข่าวประเสริฐแท้จริงๆก็คือพระคุณครับ และทุกครั้งเมื่อเปาโลหรือผู้เขียนเขียนถึงการบิดเบือนข่าวประเสริฐ มันจะมีคำว่าพระคุณโผล่มาทุกครั้งเพราะจริงๆข่าวประเสริฐหรือสิ่งที่เราเรียกว่าความจริงหรือพระวจนะในพันธสัญญาใหม่คือพระคุณครับ โอเคให้ผมได้ยินแล้วเรื่องพูดพูดเรื่องนี้จำไว้นะถามว่าพระคุณแปลว่าอะไรพระคุณคือการได้รับสิ่งที่ดีต่างๆฟรีๆทั้งๆที่ไม่สมควรทั้งหมดพระเยซูทำหมดแล้วสิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือ รับเอาโดยความเชื่อแล้วดำเนินต่อไปโดยความเชื่อให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าอืมเอาล่ะ พี่น้องครับดูมุมซ้ายครับ Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือภายในสามปีครับ คือสองถึงปีสองพันยี่สิบแปดอ่ะเราตั้งใจจะแสดงความรักโอเคด้วยการรักประเทศไทยด้วยหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สามครั้งหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านครับ เราเนี่ยเป็นผู้เชื่อหนึ่งในห้าหกแสนโอเคแต่ผมบอก ถ้าเราจะกลับใจใหม่ ถ้าเราจะยึดข่าวประเสริฐแท้ถ้าพวกเราจะเลิกบิดเบือนข่าวประเสริฐ และถ้าพวกเราจะคิดใคร่ครวญแล้วดีท็อกซ์ตัวเองเอาสิ่งที่ไม่ใช่ข่าวประเสริฐเอา ธรรมบัญญัติเอาพันธสัญญาเดิมออกไปจากสารระบบความคิดของเราผมหมายถึงการใช้ผิดๆเราจะเต็มไปด้วยมรดกเราจะจำเริญขึ้นครับ โอเคพี่น้องจะไปต้องรู้ว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราไม่ได้เริ่มเป็นเด็กเราเป็นลูกทันทีกาลาเทียบอกแต่จริงๆแล้วปัญหาก็คือเนื่องจากการผสมเนี่ย บางคนบอกว่าโอเคเราเริ่มต้นอย่างนั้นแล้วก็เราจะจำเริญขึ้นโดยการเรียนรู้ทำตามธรรมบัญญัติให้ผมบอกไร้สาระและไม่จริงนั่นเป็นการเริ่มต้นจากลูกที่โตเต็มที่และก้าวไปสู่การเป็นทาสก้าวไปสู่ความเป็นเด็กอย่าหาทำโอเคพี่น้องที่รักครับแล้วก็หนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณร้อยคนเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ให้ผมบอกเรา ถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะดีท็อกซ์ถ้าเราจะเลิกบิดเบือนข่าวประเสริฐถ้าเราจะต่อสู้เพื่อความจริงของข่าวประเสริฐ เราไม่จำเป็นต้องรอถึงสามปีทุกปีเราจะทวีคูณหมายสำคัญการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นการหลงหายจะน้อยลง โอเคคนจะกลับใจการเกิดผลจะวู้ผมบอกเลยแล้วผมเผยจะนะว่ากำลังเกิดขึ้นเพราะพี่น้องฟังอยู่ จำไว้นะหนึ่งในสิ่งที่ผมเสนอให้คุณทำคือบอกกับพระเจ้าและเช็คกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าดีท็อกซ์ความเชื่อที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดออกไป ในนามพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าโอเคเช็คตัวเองแบบนี้ครับพี่น้องที่รักเชื่อใน ข่าวประเสริฐแท้เชื่อในพระคุณล้วนๆในนามพระเยซูคริสต์เอาละ ให้มาถึงหนึ่งที่สี่ดูที่ทางขวาครับหนึ่งที่สี่ก็คือขอบัตรหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบัตรหนึ่ง ถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมเรียนผมอยากให้คุณสแกนหรือว่า คิว อาร์ Code หรือว่านั่นแหละพร้อมเพย์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สองทำไมครับพระคัมภีร์บอกครับพระคัมภีร์บอกว่าให้ผู้ที่รับสิ่งดีนั้นแบ่ง <laughs> สิ่งที่ดีทั้งที่จริงแล้วทุกอย่างด้วยให้กับผู้ที่สอนตนฉะนั้นคุณให้ผมสักบาทหนึ่งผมก็ไม่รวยแล้วคุณก็ไม่จนแต่คุณกำลังเชื่อฟังพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าเอาศูนย์ใส่หลังนั้นและโยนกลับไปที่คุณครับในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าให้คุณเห็นมรดกให้มรดกที่พระเจ้าให้กับคุณนั้นสำแดงออกจำไว้โอเคดำเนินอยู่ในพระคุณดำเนินในข่าวประเสริฐแท้เริ่มต้นดีท็อกเริ่มต้นถามพระเจ้าแล้วก็ให้ความให้ใคร่ครวญข่าวประเสริฐให้รู้ว่าจริงๆการรู้เรื่องนี้อย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะจำเริญขึ้นให้ผมบอกเรื่องนี้เลยในนามพระเยซูคริสต์อาเมนเอาละผมขออวยพรคุณด้วยว่าเนื่องจากคุณกำลังทำสิ่งนี้ มรดกที่เป็นของคุณนั้นจะไหลออกมาในโลกปัจจุบันจำไว้นะในสวรรค์คุณไม่จำเป็นต้องการมรดกครับพื้นสวรรค์เป็นทองอยู่แล้วถ้าเราจะมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นในโลกนี้แต่ไม่ใช่เพื่อเห็นแก่ตัวครับเพื่อที่เราจะเป็นพระพรใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐช่วยเหลือคนยากจนเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะอย่าลืมนะถ้าได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิท อู้อันนี้สำคัญมากโอเคพี่น้องที่รักครับมหาสนิทเนี่ยแปลว่าสนิทมากครับ มหาสนิทเนี่ยเป็นอะไรเป็นการเตือนครับว่าเรารับบัพติศมา คริสเตียนเนี่ยรับบัพติศมาแค่ครั้งเดียว แต่เรารับมหาสนิทควรจะรับทุกวันครับผู้เชื่อยุคแรกรับทุกวันเพราะอะไรเพราะพระเยซูบอกว่าจงทำอย่างนี้ซึ่งหมายหมายถึงมหาสนิทให้เป็นที่ระลึกถึงเรา ฟังนะ ถ้าคุณยังไม่ได้ไปดู โอเคเพลง อะไรนะ อ่าบุพเพ <laughs> บุพเพสันติภาพ เออคุณพลาดมากคุณต้องไปดูครับแล้วก็ไปดูคำอธิบายทั้งหมด คุณจะเข้าใจทันทีว่า เมื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนเราคงไม่ค่อยๆไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนครับ วิธีการที่คนจะเปลี่ยนเร็วที่สุดผมจะอธิบายคร่าวๆคือตายเกิดแล้วก็แต่งงานครับใช่ปะถ้าตายนี่จบเลยครับนี่ทั้งหมดจบเลยครับพระเจ้าใช้วิธีนี้เกิดครับ <laughs> ถ้าเกิดมาเป็นลูกเศรษฐีไม่ต้องทำอะไรเลยครับรวยแล้วนี่เป็นสาเหตุที่คนบอกว่าต้นทุนต้นทุนต่างกัน สามครับแต่งงานครับแต่งงานกับเศรษฐีรวยทันทีครับ และพระเจ้าเลือกใช้วิธีนี้โดยบัพติศมาครับตาย จากชีวิตเดิม จากกรรมบัญญัติ จากบาปจากโลก จากเนื้อหนังตายหมดโอเคฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นลูกของพระเจ้าและเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์วู้ฉะนั้นเมื่อคุณรับมหาสนิททุกครั้งจงระลึกถึงความจริงข้อนี้ว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ซึ่งหมายถึงเป็นเจ้าสาวของพระองค์ในวิญญาณ พี่น้องเข้าใจอย่างครับแล้วพระเยซูคริสต์กำลังครอบครองในโลกนี้ผ่านคุณจงเข้าใจความจริงข้อนี้พระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พระโลหิตของพระองค์หลั่งออก เพื่อให้เราได้รับการยกโทษบาปทุกประการ และสิ่งดีทั้งหมดในนามพระเยซูพี่น้องอย่าลืมนะ ไปดูให้ได้ไปฟังเพลงด้วยการนมัสการและอ่าน อ่านเอกสารนี้แล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นอย่างที่ผมบอกนะการเปิดเผยสำแดงนี้ นอกจากเปาโลแล้วเท่าที่ผมรู้ไม่มีใครรู้นะครับ ปกติเรารู้ว่าบัพติศมาจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตายแล้วฟื้นแต่ไม่มีใครเคยพูดอธิบายชัดเจนแต่ว่ามีอยู่ในพระคัมภีร์ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของการฟื้นขึ้นมาเพื่อเป็นเจ้าสาว โอเค รวมทั้งการเปลี่ยนสถานะทันทีอย่างที่ผมบอกยังไม่มีใครอธิบายชัดเจนอย่างนี้ว่ามันเป็นเรื่องของการตายการเกิดและแต่งงาน โอเคฉะนั้นพี่น้องต้องไปแล้วก็ทุกวันรับมหาสนิทและคิดถึงเรื่องนี้ว่าคุณเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์คุณตายจากสิ่งที่ไม่ดีฟื้นมาเป็นลูกของพระเจ้าวู้ และเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ฉะนั้นดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์โอเคอย่างนี้แหละครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่ง คุณอาจจะเปิดดูด้วยกันในครอบครัวส่วนไหนยากอธิบายให้เด็กฟังรับมหาสนิทด้วยกันและอย่าลืมว่าเมื่อคุณได้โอนเงินมาให้ผมบาทหนึ่งส่งมาส่งมาที่ Facebook ครับ ส่วนใน YouTube นั้นโอเคเขียนไปว่าคุณตั้งใจทำอะไรอย่าลืม หกโมงครึ่งเมื่อคุณได้ยินผมสอนเนี่ยหกโมงครึ่ง เพลงออกแล้วครับทุกหกโมงครึ่งตั้งใจไปเปิดและนมัสการพระเจ้าแล้วก็พยายามตอบสนองพยายามกดไลค์กดแชร์เขียนบางอย่างไปเพื่อทำให้อัลกอริทึมนั้นดันและเจอพี่น้องเขียนอะไรก็ตามคุณเริ่มกดไลค์กดแชร์ครับทำให้การมองเห็นมีมากขึ้นรวมทั้งหนึ่งทุ่มคำสอนออกไปดักรอครับให้เรากลับมารักความจริงติดความจริงยิ่งกว่าติดซีรีส์ในนามพระเยซูคริสต์โอเคเพราะว่าสิ่งที่ผมสอนนั้นพระคำของพระเจ้าแน่ๆและพี่น้องจะจำเริญหลายคนจะสามารถเป็นพยานได้ว่าเมื่อคุณได้ยิน ใจของคุณเล่าร้อนแล้วคุณจำเริญใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมสอนคือข่าวประเสริฐและไม่มีการปนเปื้อนใดๆทั้งนั้นฉะนั้นหนึ่งทุ่มตั้งใจมาฟังและมาจำเริญด้วยกันจำเริญไปด้วยกัน ฮาเลลูยาเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพูดชาโลพระเจ้าบอลครับวู้ฮู้อาเมน